สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ episode นี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของผมนะครับ ครอบครัวของผมเนี่ย ถ้าเล่า มันก็คงจะยาว เอาเป็น คร่าวๆแล้วกันเนาะ ตอนแรกเนี่ยที่ผมบอกว่าผมติดเกมนะครับ แล้วผมก็เริ่มไปเล่นร้านเกมนะครับ พ่อของผมเนี่ยก็บอกว่าให้ ไม่ต้องไปเล่นแล้วนะ ซื้อคอมมา แล้วก็โอเค งั้นก็ซื้อ <laughs> ตอนนั้นก็ครอบครัวก็ค่อนข้างที่จะมีฐานะนะครับ แล้วก็ ซื้อมาปุ๊บก็มาเล่น Audition เนี่ยแหละ เล่นมา3ปีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ <laughs> ก็ซื้อคอมตัวแรงขึ้นมาหน่อย ก็เล่น Xshot นะครับ ตอนนั้นยังไม่มี Windows 7 เลยมั้ง หรือว่ามีแล้ว แต่ว่าตอนนั้นผมใช้ Windows XP อยู่นะ <laughs> ก็เป็นยุคที่ ค่อนข้างทุลักทุเลเลยนะครับ หลังจากนั้น ก็เล่นเกมไปได้สักพักหนึ่ง เล่นเกมกับเพื่อน ตอนนั้นก็จะมี Skype นะครับ ถ้าใครเกิดทันยุค Skype นี่ก็จะโคตรเทพเลยนะครับ <laughs> ก็เขาก็จะงงว่า เอ๊ะ ทำไมใส่หูฟัง แล้วก็พูดไมค์ไปด้วยอะไรอย่างงี้ เอ๊ะ มันแบบว่า เอ๊ะ มันบ้าหรือเปล่าเนี่ย เพราะตอนนั้นอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ มันก็มีแหละ แต่มันคนใช้ YouTube อะไรอย่างเงี้ยจะยังไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Facebook กันมากกว่านะครับ คุยตอนนั้น ผมก็เล่น Skype ไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ หลังจากนั้นก็ชอบนอนดึกครับ ก็จะติดนิสัยนอนดึก ก็พยายามแก้อยู่ แต่ก็แก้ไม่หายสักที นอนดึกอะนะ <coughs> จนตอนนั้นก็ทะเลาะกับพ่อนะครับ ก็คือแม่เนี่ยเป็นคนที่โอ๋ผมมาก โอ๋ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็นคนดีมาก <laughs> เป็นคนเป็นห่วงนะครับ แต่บางทีก็เป็นห่วงเกินไปจน รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวนะครับ ต่อประเทศชาติ <laughs> เก็บตัวนะครับ แต่ก็ออกไปทำงานบ้างแล้ว โอเค โอ้ ไกลไกลละ ย้อนกลับมาเรื่องพ่อนะครับ ตอนนั้นก็โดนพ่อตีนะ <laughs> ตอนนั้นดื้อไปหน่อยนะครับ ก็เลย ออกจากบ้านมานะครับ แล้วก็มาอยู่หอ แล้วก็ช่วงปวช ปวส ก็อยู่กับแม่นะครับ อยู่ไปเรื่อยๆ แล้วก็บ้านเก่านะครับ ก็เลย พอออกมาอย่างเงี้ย บ้านเก่าก็เลย มีปัญหานะครับ ก็เลยโดนยึดไป <laughs> แล้วก็ย้ายบ้านมา 2-3 รอบนะครับ จนกระทั่งมาอยู่บ้านณปัจจุบันนี้ที่ผมตอนนี้กำลังใช้คอม <laughs> แคสอยู่นะครับ ซึ่งผมก็รักบ้านนี้มาก ผมก็อยากจะหาเงิน มาใช้บ้านหลังนี้คืนซะ ให้มันจบๆไปนะครับ เพราะแล้วบ้านเก่ามันก็ พูดไงมันก็รักแต่ว่ามันไม่มีเงินนะในการ <laughs> คือตอนนั้นผมก็ยังเด็กด้วยไม่มีเงินในการผ่อนคืนคือไถคืนนะครับจนตอนนี้ก็บ้านผมกลายเป็นร้านกาแฟอะไรไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> บ้านเก่าอะนะ แล้วหลังจากนั้น ก็มีโดนยึดรถนะครับ <laughs> เร็วมากเลยเนาะคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก ก็โดนยึดรถโดนยึดอะไรไปเหลือแต่ มอไซค์นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าทำไงดีชีวิตมันเศร้าเหลือเกินก็เลยเรียนไปเรื่อยๆครับเรียนไป เป็น โปรแกรมเมอร์นะครับตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะเรียนอะไรดีนะเรียน ไม่รู้จะเรียนอะไรเลยตอนนั้นก็คือเป็นเด็กโง่มากครับ ประมาณ ช่วงประถม ถึงม.ต้นเนี่ย ผมเรียนไม่เก่งเลยนะคือแบบโคตรไม่เก่งเลย <laughs> แบบติดรออย่างเงี้ยช่างมันคือไม่สนใจเพราะคิดว่ามันชีวิต มันสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงวะ มันจะไปจบลงตรงไหนมันมีประโยชน์อะไรมานั่งเรียนเงี้ย ก็ยังคิดนะ คือคิดอย่างนั้นตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะ แต่พอ ช่วงปวชใช่ไหมแม่เขาก็บอกว่า ลูก ต้องขอให้เรียนจบนะ ทำเพื่อแม่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ก็ได้วะ แม่ขอมาทั้งทีก็ต้องพยายามหน่อย รู้สึกงั้นก็เลยปวชก็เลยคิดว่าเราชอบอะไรแม่ก็พร้อมที่จะ support นะแล้วก็รู้สึกว่าเราชอบเกี่ยวกับคอมนั่นแหละชอบคอมชอบ แบบประกอบคอมอะไรเงี้ยแต่พอไปเรียนคอมก็ได้เกรดดีมากจนแบบถึงขั้นตกใจเลยนะ ว่าทำไมเราเรื่องฮาร์ดแวร์เรื่องซอฟต์แวร์เรื่อง อะไรเงี้ยเราเก่งจังวะตอนนั้นก็เรียนเกี่ยวกับคอมทั่วไปนี่แหละ หลังจากนั้นก็มาเป็น โปรแกรมเมอร์นะครับตอนนั้นเขาจะถามว่าจะเป็น graphic designer หรือว่าจะเป็นพวก โปรแกรมเมอร์เขาเรียกว่าอะไรเป็นกราฟิก กราฟิกกับ IT นะครับผมก็เลือกเรียนที่จะเรียน IT แต่เขาบอกว่าเรียน IT หนักมากเลยนะเรียนไหวไหมผมก็สบายไหวอยู่แล้ว <laughs> พอเรียนไปก็ไหวจริงๆนะครับก็ทำ เว็บไซต์ เป็นโปรเจกต์แล้วก็ส่ง จบเลยนะครับแล้วก็ต่อป.ตรีเป็น Intertech นะ <laughs> เป็นอินเตอร์นะครับ เขาเรียกว่าไง เกี่ยวกับการใช้ภาษานะครับก็เลยพูดภาษาได้ดีนะครับ ก็รู้สึกว่า มันสนุกดีนะครับได้เรียนภาษา ผมก็พยายามที่จะ เก็บเงินนะครับช่วงนี้เก็บเงิน ก็อยากจะเลี้ยงแม่ด้วยแหละ ถ้าเกิดว่าทำ YouTube มันปังมันก็ดีแบบ เลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวก็โอเคใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด <laughs> โถ่ <coughs> พูดแล้วก็เศร้าแต่เรื่องครอบครัวนี่ทำไมจู่ๆมันจู่ๆพล็อตเรื่องก็หมดแล้วอะ หมดจริงนะเนี่ยกี่นาทีเองนะ <laughs> หรือเป็นเพราะผมไม่ได้เขียนสคริปต์เอาไว้วะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรดีผมจริงๆแล้วผมเป็นคนที่เล่าเรื่องได้โคตรไม่เก่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีพวก topic ให้เล่าเนี่ยก็จะ1 2 3 4 1 2 3 4 อะไรเงี้ยมันก็โอเคแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องครอบครัวเนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องที่ยาวพอสมควรสำหรับผมนะ ผมก็คิดว่าพล็อตเรื่องไม่จำเป็นหรอก ก็แค่พูดไป <laughs> แต่ว่าแป๊บเดียวก็จบแล้ว ส่วน episode หน้าเนี่ยเราจะคุยเรื่อง คุยเรื่องนี้ดีไหมนะ <laughs> เรื่องความรักดีไหม <laughs> โอเค ก็จริงๆถ้าไม่ยาวมากมันก็ดีนะ ผมอาจจะพูดเร็วไปด้วยผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคือ skill ในการพูดของผมมันไม่ค่อยดีนะครับ วันๆก็อยู่แต่บ้าน <laughs> พูดไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับวันหนึ่งออกไปข้างนอกเนี่ย ผมพูดคำเดียวเอง ผมพูดแค่เนี้ยแล้วก็ ทุกคนก็แบบ ทำผมเป็นอากาศไปเลยนะครับ <laughs> กลายเป็นมนุษย์อากาศธาตุอากาศไปเลยผมก็รู้สึกว่า ทำไงดีก็อยากคุยนะแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะคุยอะไรดี <laughs> คือว่า อย่างเงี้ย แล้วก็แบบผมก็ไม่มีเพื่อนเท่าไหร่นะครับ เอาจริงๆ ก็พยายามเปลี่ยนตัวเองอยู่สู้ๆ <coughs> ตั้งใจ ทำตาตั้งใจก่อน โอเค โอเคครับขอบคุณที่มารับฟังนะครับอันนี้ก็ episode ที่2กันแล้ว episode ที่3นี่เดี๋ยวผมจะดูว่าจะคุยเรื่องอะไรดีนะครับ โอเคก็อ่านชื่อเรื่องแล้วกันถ้าอยาก ฟังผมคุยเรื่องอะไรก็ <laughs> กดไปดูเรื่องนั้นเลยแล้วกันโอเคนะ จบแล้วครับ บ๊ายบาย